ตกดีแท้ โปะเปะโปะเปะเลย เอาพี่น้องโปะเปะโปะเปะกับเสียงโปะเปะนี่แหละ ว่ายังไงลูกพี่
สวัสดีครับ <coughs> อาจจะเสียงเบานะครับ เจ็บคอ
อ๋อ
ก็วันนี้มันมีสินค้าเข้าอยู่ มันก็มีเข้าออกเข้าออกเรื่อยอยู่พี่แต่ว่าเอาตัวที่มันเข้าใหม่กันแล้วกันนะครับ
ครับผม แล้วแต่เลยครับ
ใช่ ร้านผมก็ไม่มีปลายทางนะครับ ก็ท่านไหนที่มารับที่ร้านหรืออ่าสะดวกโอนก็มาได้เลยนะครับ
เนาะส่งก็โอนอย่างเดียว
ใช่ มา อันนี้แหละอ้าวนี่
อะไรเนี่ย
W
W ของ พี เอส
W ไพศาล
อืม
W ไพศาลตัวนี้
ภาพสวยนะ
เก้าสิบอ่า W เก้าสิบ
ครับ
มีดอกให้นะ ดอก พี อาร์ Pro โครงหล่อไวสี่นิ้ว
อืม
กรอบเล็กเอาใบละ สองพันห้าร้อย พอ
พร้อมดัง
ครับ
พร้อมดังใบละสองพันห้า
จ้า เอาแค่นี้นะจ้า
ดอกดอกตัวไหน
ดอก พี อาร์ Pro
ดอก พี อาร์ Pro
ครับโครงดำๆอ่ะ นั่นแหละ
อ๋อ เดิมบ่
เดิมดิ เดิมเดิม
โอ้เอา
ดอกละสองพันอ่าใบละสองพันห้า
ครับ
แล้วก็มีอันนี้
อะไร
อะไรวะนี่ นี่นี่นี่คอร์ส
เอาเอาหูไปเอียงทางนู้นแล้วก็หันมาทางนี้
เนาะ
งง
นี่นี่คอร์สคอร์ส
อี พี เอ็กซ์
ครับ อันนี้ก๊อปเนาะ
อืม
อ่ะราคาช่วงนี้เก้าร้อยห้าสิบพอ อืม
มือหนึ่งหรือมือสองเนี่ย
มือสอง
มือสอง
ครับ สวยอยู่
อู้งามเลยนะนี่
กิฟเลยกิฟเลย
เอามาเทคตัวนี้
เข้าใหม่ครับวาเทคเดิมๆ เครื่องเป่าฝุ่นครับ แต่เครื่องเดิมๆ
สามพันหก
อันนี้ผมให้ราคาหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
สิบแปดข้างละสี่ครับ สบายๆ นะครับ
โอ้วอเทคสามพันหกนะครับตัวนี้กี่ฟิวนะ
ครับนี่ สอง
สองฟิว
สวยครับสวย
ไหนดูก่อน
อันนี้มาใหม่ เพิ่งมาใหม่
โอ้โหนี่พี่น้อง
สวยกิฟเลย
อืมเอาอันนี้อะไรนี่
นี่เคนเทคนี่ เข้าใหม่
อ๋อ เอาเคนเทคก่อนป่ะ
อ่าเคนเทคอันนี้อ่าปกติผมขายหมื่นสี่ห้าเลยนะ
อืม
ก็ช่วงนี้ราคาแบ่งปันกันนะครับ ผมให้ราคาอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท สิบแปดข้างละสาม
เคนเทครุ่นหกพันเอ็กซ์
หกพัน
พี
ครับ
หมื่นเท่าไหร่นะ
ราคานี้ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ขับอะไรได้บ้างตัวนี้
สิบแปดข้างละสาม
โอ้โหหมื่นหมื่นหนึ่งพัน
switching ใช่ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
จ้า เอาแค่นี้ละจ้า
อีกล่ะ
อีกสองหมื่นห้า
เก้าพัน
อ่า อันนั้นยี่สิบเอ็ดข้างละสี่ได้
อืม
อันนี้มิกโปรยูโรเทคใช้งานได้ปกติไม่มีข้อแคก
โปร
อันนี้เอาสามพันแปด
อืม สามพันแปดร้อยบาท
ครับสามพันแปดหมดแล้วฝั่งนี้
นี่ เอาหมดแล้วนะ
ฝั่งนี้ดิ
โอ้เหล็กด้วยนะนะ
ไหน
โอ้มีคนถามหาเยอะอยู่นะ สาม ยู ด้วยนี่ โอ้ สี่ ยู
และ
เหล็กคอมแพคสวยๆเลยนี่
เหล็กตัวละสองพันห้าเรียกเอาโหลด
โอ้มีแต่คอมแพคเลยนะนี่
เออเรียกเอาเลยตัวละสองพันห้าแหละ
อืมสภาพดีๆเลย
แต่ตัวตัวมวลอ่ะพันห้า
มีฝาไหม
มีฟ้าอยู่นี่ตรงขาพี่
โอ้พันห้านี่
แต่ว่ามันไม่มีที่ไอตัวล็อกมันมันหักข้างนึง
อ๋อ นี่ตัวล็อกตัวนี้หลุดนิดนึง
เออ เอาไปตามสภาพพันห้า
ครับ น่าจะสิบสองยูนะ
อันนี้มีใครเล่นกันไหม
ตัวไหน อ๋อ ที่กำลังเป็นกระแส บูเช่
อืม อันนี้ก็ขายกันเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้นะ
อืม
แต่ก่อนก็หมื่นสองห้าหมื่นสามห้าแล้ว
ถูก ตัวนี้
วันนี้หมื่นห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
ครับ
แท้เลย นี่ บูเช่ ปีหกสี่เลย
ถ้าไม่แท้ไม่เอาเข้าร้านครับ
หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
ใช่ครับผม
เอา
อันนี้แท้แน่นอน ปีหกสี่หมื่นห้าร้อยครับ
ตัวไหนอีก เอา
นี่คอนล็อก คอนล็อก คอนล็อก
ตัวเล็ก
อันนี้ตัวละ อันนี้ขายพันพันเอ็ด
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ฟังในบ้านได้ นี่
สิบสองนิ้วพี่น้อง
สิบสองสิบห้าได้หมดเลย
สบายเลย
เสียงกลางนี่เจ็บเจ็บ
อืม
มินิมาใหม่
ออดิโอจ็อกกี้
ครับ เข้าใหม่ อันนี้ราคาหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อันนี้เดิมติ๊กเกอร์ไม่ขาด
อืม
อันนี้ติ๊กเกอร์ขาดแต่เดิม ให้เลือกกันเอา มีสองตัว
ก็ตระกูลนี้มันแจ่มเลยนะ ช่องละแปดร้อยวัตต์อ่ะ อะไรอีก
อ้าว อันนี้ คอมเพรสเซอร์แท้มหาจักร
อืม
มีใครหาไหมนี่ อันนี้ผมขายถูกๆเลย แท้มหาจักรใช้งานได้ปกติ
คอม
คอมนะ คอม คอมเพรสเซอร์เด้อ
สองหกหก เอ็กซ์ แอล
อืม พันเก้า
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ขายแหลกเลยช่วงนี้
คอมเทนะ
ครับ
ตัวนี้ของมหาจักร
ของแท้จ้ะ อันนี้เข้าใหม่
สี่แปด
อืม อันนี้หมื่นห้าร้อย
โอ้โห
เครื่องเดิมๆ
ตัวนี้ราคาเริ่มเริ่มลงให้แล้วเด้อพี่น้อง
แต่ไม่ค่อยสวยอืม อ่ะ อันนี้ อี คิว อันนี้พันห้า
เอ็มเค ซี
ครับ ไม่ใช่ เค เอฟ ซี เด้อ อืม อืม อันนี้สวยนี่
โอ้ นี่
ทาราโปรแปด สิบแปดข้างละสองได้อยู่นะครับ
อืม
อันนี้ก็ขายอยู่ไอ้หกพันห้า
หกพันห้าร้อยบาท
ครับผมหกพันห้า
อืม ต่อแท่นนะ
แบบนี้เลยครับ ใครหาอยู่เนาะ
โปร ศูนย์จุดแปด
ครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะครับซื้อซื้อมาจากร้านกิตินะ
เอสเออี ล่ะ ครับ
อันนี้ไฟนี้ตาย
อ้าว
เวลาเปิดออนอ่ะ มัน มัน มันเสียข้างนึง แล้วอืม
ไฟ
แล้วเราหมุนแต่หมุนตาม
แต่เครื่องปกติ
แต่เสียงมาตามเพลงน่ะ มันกระดิกขึ้นปกติ
อืม
อันนี้หกพันห้าพอ
หกพันห้าร้อยบาท
อืม หกพันห้า
ทีเอ็กซ์ สามพันหก นะ
ครับ อืม
โอ้
หกพันห้า
แล้ว เอส เอ อี พีเอ็กซ์เอ็ม
อันนี้
สิบ เอ็กซ์ ล่ะ
สิบ เอ็กซ์ อันนี้ อันนี้เครื่องไม่ค่อยสวยหรอก
ทำไมอ่ะ
ตามที่ผมดู แบบนี้นะอืม
อืม
อันนี้เก้าพัน
เก้าพันถ้วน
จ้ะ เอาเก้าพันพอครับ อ่ะ
อ๋อ
ใครหาอะไรอยู่เนาะ
เอาอ้วนนี้น่าเล่นนะนี่ หกพันห้าเองพี่น้อง
มีไอ้ อันนี้มาใหม่
พี วี สิบสาม
ครับ อันนี้ไม่ค่อยสวย
อืม
หมื่นหมื่นสองห้า
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ครับ
พี วี สิบสาม ครับพี่น้อง
อันนี้ อันนี้สภาพโอเคอยู่
อืม
อันนี้หมื่นสามห้า
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ครับอันนี้ก็ตับที่มันยังเหลืออยู่ อันนี้สวยอยู่
นี่เหลือเยอะนะพี่น้องโอ้อันนี้สวยๆเลยนะนี่
ครับมาเรียกกันเอา อันนี้ เอ็ก เอ ติดมัดจำนะ วันที่สิบไม่มาเอาผมขายเลย
อืม
อันนี้แท้บูเช่นะ ผมขายหมื่นเจ็ดห้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ครับผม
เอ็ก เอ สิบแปด
อืม นั่นแหละ แล้วก็อันนี้โปร
อืม
โปรสี่พันเก้า สิบแปดข้างละสี่ได้เลยนี่
ราคา
หมื่นสองห้า
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทโอ้แต่นี่ใหม่นะ
ครับ ใหม่สวยเลย
ครับ
อ่าอันนี้มาใหม่นี่ modify
สามพันหก วี แซด
อืมสามหก วี แซด อันนี้เอาไปเจ็ดพันเก้า
เจ็ดพันเก้าร้อยบาท
ช่วงนี้ถูกนะผมบอกเลย
โอ้โห ราคา
ใครหาอยู่นี่อ้าวนี่นี่เจ็ดห้าศูนย์
น่ากลัว นี่เอา อืม
ดังหนึ่ง ไม่ดังหนึ่ง เพราะว่ามันไม่มีวอย
อืม
แต่วอยนะมีขายอยู่ เนี่ย คู่นี้พันห้า
ดังหนึ่งนะ
อืม ดังหนึ่ง ไม่ดังหนึ่ง เพราะว่าไม่มีวอย
เออ เอาไปพันห้าพอ
พันห้าอ่าแล้วก็มีไอ้แหลกแหลกอันนี้แหลกใส่ power นี่ ลึกประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่แหละ
แปดยู
เออแต่มันเป็นตัวข้างในมันเป็นไม้ยิง
ไม้
ยิง ยิง
ยิงเอาใช่ไหม
ยิงหู power เออ นั่นแหละอ่ะ
อ๋อ
พันเดียว
เหล็กนี้พันเดียว
ครับพันเดียว
อืมเอา
อืม ให้พันหนึ่ง
สวยเลยนะ สายเมนมีไหม
ไม่มี มินบริษัทกำลังจะส่งมาอยู่นะ เบอร์หกอ่ะ
นี่เลย นี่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 
อันนั้นสายมัลติโค
ของใครอ่ะ
ก็ลงคลิปไปแล้วดิ
บอก
อันนี้สายมัลติคอมือหนึ่งเลยยังไม่ได้ใช้ เอาไปห้าพันเก้า
ห้าพันเก้า
ครับ
มือหนึ่งบ่
มือสองแต่เขาไม่ได้ใช้
โอ้ พี่น้องนี่
แบ่งปันกันใช้ช่วงนี้ ลดแลกแจกแถม อ่ะโกโบริบอยสี่นิ้วสิบห้านิ้ว เดิมๆทั้งสอง เช็คเรียบร้อยนะครับ ผมขาย เอาให้ทายพี่ผมขายดอกเท่าไหร่เอา
พันกว่าบาท
เอาผมให้พันห้านี่
ต่อดอก
ต่อดอกบอยสี่นิ้วนี่
อืม คงรอ
เอาให้ถูกบ้านแตกแตกขาดไปเลย
เอาเน็กซอนเยอะๆเลยเดี๋ยวนี้
ใกล้หมดแล้ว ลูกค้ามาเอาเยอะเรื่อยๆ
เออ
ใกล้หมดแล้วดอกละสามพันห้าดอกไม่ดีก็สองพันสองพันห้าไป
ครับ
มีดอกอันนี้ไหม
ดอกตัวไหน
สิบเอ็ดนิ้ว
ของอะไรนะ
นี่ขายจะบาทวะ
บี ที ป่ะ
บี ที เดิมๆ
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว อู้เบิ่มเลยพี่น้อง
มีสองดอก อู้หลังเกียรติอันนี้เน้นรับเองนะ
ครับ
มันไม่มีลังแพ็คน่ะ ไม่รู้เป็นไร
ครับ
อันนี้ผมให้ดอกละสองสามพันสองร้อยบาท
สามพันสองร้อยบาท
ครับอย่าไปดูทางนู้นเลย
ไป
ทางนู้น
เอา เข้าใหม่เด้อพี่น้อง ดูเอาไป
มี
เออ
ยังมีมายังมีมา
ยังมีคนทำแบบนี้อยู่
นี่ ของแท้ของแท้
เออเอายังไงนี่
นะ อันนี้กล่องแหลมนี่ ได้อะแหลมด้วยแล้วก็กล่องด้วยนี่
ครับ
ผมคิดแค่แปดร้อยบาท
คู่นี้พร้อมลัง
เออ ผมเนี่ยพร้อมปากมันเนี่ยพร้อมไอ้กล่องมันเนี่ย
ค่าส่งน่าจะแพงกว่าเกือบค่าของอีกนะนี่ <laughs> เออ
แปดร้อยแปดร้อยเอา
ครับ
กันเองกันเอง
ไหนอีกเอ้า
นี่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  นี่ ดอกอบอ้อมสิบห้านิ้วดังอยู่
อืม ครับ
มากับตู้ไม้อัดชั้นอ้อยนี่ คู่นี้ผมขายเจ็ดร้อยนี่
เอาแล้วตู้มีกี่ใบ
มีใบเดียว
แต่ดอกให้สองอัน
ให้สองอันกับตู้ไปเลย
อันนี้เจ็ดร้อยข้างบนแปดร้อย
เจ็ดร้อยอันนั้นแปดร้อย
เออเอา
อืม อันนี้จะเป็นเจบิน
จะบินมาจากทางไหนอีก
อืมมาเถอะมันมาหมัวสัวจะมาจากไหนเนี่ย
อืม
นี่
เจบินไม้อัดแท้ตราภูเขาเกรด
ครับ
เอ
แต่ไม่มีไอ
ไม่มีขอบเหล็ก
ไม่มีขอบเหล็ก
ครับ
แต่มีเพจมีอะไรให้หมดเลยมือจับ
อืม ส่วนไอ้ตรงนี้เขาถอดออกนะนี่
ใช่ลูกลูกยางอ่ะ
เออ เนี่ย
มีอยู่สี่ใบ มาเรียกเอาเลยพี่น้อง
โอ้มีตะแกรงด้วย
มีตะเกียงอย่างสวยเลย
ตะแกรงปั๊มด้วยเด้อพี่น้องนี่
อ๋อเดี๋ยวเอาอย่างสวยอย่างงามมีสี่ใบพี่น้องเอ้ย
ครับ
ไปหาเนาะ ใบละพันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับใบละ
งามๆเลยนะนี่
ใบละพันห้าใบละพันห้า หมดยัง
ไม่รู้แล้ว เนาะ
เดินดูกันก่อน
ช่วงหน้าฝนพี่น้อง
หน้าฝนลำบากครับไปไหนมาไหนก็ระวังกันด้วยพี่น้องด้วย หมดแล้วยัง อันนี้ยังไม่ออก อันนี้มีใครเอาไหมอ่ะพี่น้อยไม่รู้สายอะไรอ่ะเต็มไปหมดเลย
ขายอะไร
เลือกจากรถนี่
ตรงไหนอีกครับผม
นี่นี่นี่
อืม
หมดนี่เลย
ทำไมอ่ะ มันจะรู้ได้ไงคืออะไรอ่ะ
ขายเหมาไปเลยนี่
วัดดวงบอกกล่องสุ่มบอก
กล่องสุ่มพันเดียว
หมดนี่นะ อู้
พันเดียว
ดูอะไรต่ออะไรเนี่ยกล่องใหญ่นะ
นั่นแหละให้ไปเลยพันหนึ่ง
อ่ะ อันนี้กล่องสุ่มนะ
กล่องสุ่มกล่องสุ่ม
<laughs> เออเอา
นี่แหละก็ประมาณนี้แหละครับส่วนรถ
หนู
ก็ เอฟ ซี พี่น้อยก็ทักมาอยู่เนาะ
รถหมดแล้ววะ
รถขายไปแล้วสองคันนะครับเดี๋ยวมีมาประมาณ
อ๋อคัสซีนอกนะ
ใช่ค่ะเอจะมาประมาณกลางเดือนครับเดี๋ยวมาอีกสองหัว
อืม
นะครับ ก็
ให้หาให้ได้ไหม
ให้ได้หานะมันหาได้แต่ว่า คือเราต้องไปดูเองครับผมต้องไปดูขึ้นไปดูเอืงเพราะว่าการถ่ายรูปเนี่ยถ่ายไงมันก็สวยหมด
อ ม
มันไม่เห็นกับตาที่เราเห็นของจริง
ต้องไปสตาร์ทต้องไปดูเครื่องด้วยต้องไปฟัง
นะครับ ใช่ต้องไปสตาร์ทรู้เครื่องรู้อะไรด้วยใช่ครับเดี๋ยวเอามาแล้วมีปัญหามา เดี๋ยวมันจะหนักทางลูกค้าผมเน้นที่ผมขึ้นไปเอาเองดีกว่าถ้าใครใจร้อนก็
อืม
ไปทางพาดเลยก็ได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าใครใจเย็นอยากได้ของดีก็ต้องรอผมหน่อย
ก็คือราคาสามแสนสองแสนนี่
ครับ
คัดมานี่ยังไงก็ต้อง
ใช่
โอ้
ต้องเอาเนี้ยบแหละ <laughs> ถ้าไม่เนี้ยบขายไม่ออกครับช่วงนี้เออ
เนาะ เงินมันยากด้วย
ใช่ครับ นั่นแหละก็มีทาง เอฟ ซี พี่น้อยก็อยู่ อ่าโคราช
อืม
แล้วก็อยู่เอ่อ ฉะเชิงเทราสองเจ้าโทรมาแล้วก็ เอฟ ซี ทางรถผมอีกประมาณ สี่ห้า เจ้า
ก็เดี๋ยวว่ากัน
ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อยนะครับที่อุดหนุนทางร้านผมตลอดนะครับคลิปนี้ถูกหรือแพงอาจารย์ตัดสินใจกันเอานะครับร้านผมก็ไม่มีไปทางต้องขออภัยด้วยครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม